นี่คือ challenge ครั้งใหม่และผู้เข้าร่วมของเรามรกตผู้น่ารัก อัญมณีโปรดของเธอ เพชรผู้อ่อนหวาน เราจะได้เห็นอาหารในแบบเพชรเพชรของเธอแน่นอน และ ทับทิมผู้เลิศเลอ มาดูกันว่าเชฟจะขอให้พวกเธอทำอะไรบ้าง โอ้โห ตุ๊กตาบาร์บี้ น่ารักจังเลยงั้นก็มาเริ่มกันเถอะ ฉันจะใส่ครีมสีฟ้าแวววาวมาประดับเค้กของฉัน นี่แหละ โอ้โห น่าทึ่งไปเลย ส่วนฉันก็ทำได้เหมือนกัน ชุดมรกตนะ ดูสวยกว่าด้วย บราโว บราโว ออกมาเยี่ยมมาก โอ้ นั่นอะไรเนี่ย ฉันกำลังทำชุดทับทิมแสนวิเศษ โอ้ แต่ว่ามันไม่เป็นแบบที่ต้องการ แต่ฉันแก้ไขได้ ฉันมี glitter สีแดง โรยลงไปที่เค้ก แค่นี้ก็สวยแล้ว ดูดีขึ้นเยอะ เชฟต้องชอบเค้กก้อนนี้แน่ๆแต่มันยังไม่หมดแค่นี้ โอ้ ใช่ ฉันมีกระดาษที่กินได้ นี่ไง โอ้ ฉีกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร ฉันอยากได้แค่ชิ้นเล็กๆ ใช้กรรไกรตัดกันเลย ใช่ เรากำลังทำดอกไม้จากกระดาษที่กินได้ และมันก็ออกมาสวยมาก งั้น มาตกแต่งกันต่อ และนี่คือส่วนที่สนุกที่สุดทับทิม ตกแต่งเค้กด้วยทับทิมกัน โอ้ ออกมาปังมาก ส่วนฉันน่ะมีเยลลี่หมี มันทั้งนุ่มและก็เด้งดึง เราจะละลายมันกัน ทีนี้ก็เทเยลลี่เหลวลงในแม่พิมพ์ เราไม่ต้องใช้หม้อแล้ว เอาเพชรออกมาจากแม่พิมพ์กัน เพชรหวานหวาน พร้อมแล้ว มาตกแต่งเค้กกันเถอะ ดูน่ากินสุดๆ และยังได้กินเพชรที่เหลืออีกด้วย อร่อยจัง ฉันมีน้ำตาลมรกตชั้นเยี่ยม โรยที่ถาดอบ นี่แหละ แล้วก็เพิ่มเวทมนต์นิดหน่อย และเราจะได้คาราเมล ใช้ค้อนทุบให้แตกเลย ทุบทุบ ทุบทุบ โอ๊ยเสียงดังจังหยุดนะเอามานี่ แต่มันเป็นของฉันนะหยุดก็ได้เอาไปสิ ส่วนฉันจะกลับไปตกแต่งเค้กต่อ และฉันมีคาราเมลมรกตชั้นเยี่ยม ใช้คาราเมลตกแต่งเค้กกันเถอะฉันพร้อมแล้ว ทีนี้ก็มาโชว์เค้กของเราให้เชฟดูกินให้อร่อยค่ะ โอ้โหพวกเธอทำได้ดีมากมาลองเค้กมรกตกันก่อน มีคาราเมลด้วย อร่อยดี และเค้กก็อร่อยมากเหมือนกัน แล้วก้อนต่อไปล่ะโอ้เค้กเพชร ต้องลอง ดูน่าสนใจมากๆเพชรพวกนี้สุดยอดไปเลยมาลองกันเถอะ อืม อร่อยนะเนี่ย ฉันชอบ และเค้กก้อนสุดท้ายเค้กทับทิม โอ้ยมันดูเหมือนจะไม่นะ แต่เอาเถอะฉันจะลองดู เอ้ยน่าขยะแขยงอะ นี่คืออะไรเนี่ยเอ้ย แย่ที่สุดเลยรู้แล้ว ผู้ชนะก็คือเค้กเพชร จริงเหรอโอ้ดีใจจังเลยขอบคุณนะ ไม่มีใครเทียบฉันได้อยู่แล้ว และครั้งนี้นี่แหละหัวใจ รีบทำเข้าทุกคน ไอเดียเจ๋งมากฉันมีช็อกโกแลตเล็กๆแต่ว่ามันเล็กเกินไป ต้องขยายใหญ่ สุดยอดทีนี้ก็หักเป็นชิ้นๆแล้วก็ใส่ลงไปในแม่พิมพ์รูปหัวใจ ใช้ความร้อนเล็กน้อย ละลายช็อกโกแลต ต้องเกลี่ยช็อกโกแลตให้ทั่วแม่พิมพ์ และจากนั้นก็บีบครีม น่าอร่อยจริงๆและฉันยังใช้นูเทลล่าวิบวับเป็นไส้ด้วยนะ เธอเคยเห็นแบบนี้มาก่อนไหมล่ะ มันสวยมาก บีบครีมทับอีกที และประกบชั้นเค้ก เสร็จแล้วหัวใจอันแสน perfect น่ารักจังดีต่อใจโอ้นี่มันอะไรเนี่ยมันมาจากไหนสาวๆเกิดอะไรขึ้น ต้องเอาส่วนเกินออกนะเออขอโทษฉันลืมไปเลยว่าเธอนั่งอยู่ข้างๆเธอทำให้ฉันโกรธนี่แน่ อะไรกันเค้กของฉันเละเลยฝันร้ายสุดๆทำยังไงดีอะเค้กของฉันไม่สวยอีกต่อไปแล้ว ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้าว น้ำตาเพชรของฉันตกแต่งเค้กได้อย่างสมบูรณ์แบบ วิเศษ แถมเค้กยังออกมาสุดยอดด้วย ส่วนฉันมีทับทิมเม็ดใหญ่ แต่ฉันทำให้มันเล็กลง แล้วก็เพิ่มเชอร์รี่อีกด้วย น่ารักจัง อะไรลอยมาทางฉันอีกแล้วเนี่ย อย่าทำเค้กฉันพังนะ ครีมแบบนี้ไม่ได้เรื่องเลยอ๋อสีนี้สิเป๊ะเลย มาทำดอกไม้สวยๆทั่วเค้กกันเถอะ และตกแต่งคาราเมลเพิ่มอีกหน่อย และก็เพิ่ม glitter วิงวิง นี่แหละ ดูสิสวยจัง เอาล่ะทุกคนพร้อมไหม งั้นก็ไปกันเลย กินให้อร่อย โอ้โห พวกเธอทำให้เชฟประทับใจ เริ่มจากตรงไหนดีล่ะ อืม ทับทิม มาตัดเค้กหัวใจกัน ว้าว ไส้ข้างในช่างชุ่มฉ่ำ งั้นก็มาลองเค้กกันเลย ฉันชอบนะ อร่อยมาก แล้วมีอะไรอีกอะเค้กเพชร เยลลี่เพชรน่ารักน่ารัก เหลือเชื่อ อืม อร่อยเกินบรรยายสุดยอดไปเลย และตัวเค้กล่ะ มันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะ งั้นงั้น แล้วมีอะไรอีกไหม โอ้ แบบนี้สิถูกใจเลย เค้กมรกตดูน่ากินมากๆ มาลองกันเถอะ แล้วคาราเมลนี่คืออะไรเนี่ย โอ้ย ฟันเกือบหัก ฉันจะไม่กินอีกแล้ว ตัดสินใจแล้วล่ะ ผู้ชนะก็คือทับทิม เย้ ฉันชนะ มีความสุขจัง ฉันสมควรได้รับมันขอบคุณ แล้วครั้งนี้คืออะไรเนี่ย โอ้อยากจัง รู้แล้ว ยูนิคอร์น เจ๋งเลย ฉันได้เตรียมเยลลี่เชอร์รี่สำหรับเค้กไว้แล้วล่ะ มันอร่อยมากๆ เอาล่ะ เทใส่ถาด ใช่ ละลายมัน แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เรียบร้อย มันช่างสมบูรณ์แบบ เอาเยลลี่ทับทิมมาตกแต่งเค้กของเรากัน ส่วนหน้าเค้กก็เรียงเยลลี่ทับทิม และก็วางยูนิคอร์นแสนอร่อยลงไป
Wow.
ออกมาน่ารักมาก แล้วเธอทำอะไรนะ ส่วนฉันมีโคนวาฟเฟิลอันเล็กๆแต่มันเล็กเกินไป เราต้องการอันให้ใหญ่กว่านี้ นี่แหละ จุ่มในน้ำเชื่อม แล้วก็โรย glitter โอ้เจ๋งเลย ทีนี้มาประกอบกับเค้ก มันดูเหมือนเขายูนิคอร์นจริงๆ และเราจะเพิ่มหูเข้าไปด้วย เราต้องการตาอีกนะ เสร็จแล้ว น่ารักจัง ทีนี้ฉีดผงเพชรที่เค้กกัน ผงเพชรเยอะๆ ให้เปล่งประกายสวยงาม มันเยอะเกินไปแล้วหายใจไม่ออก เอาล่ะ ทีนี้ถึงตาฉันทำเค้กบ้าง ฉันมีหมากฝรั่งมรกต เอาออกมาเลยแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆ ทีนี้ตกแต่งที่เขายูนิคอร์น และเราก็จะราดเจลลี่ลงไป สุดยอด ออกมาวิเศษมาก
Wow.
เอาล่ะเชฟ ได้เวลาลองแล้ว โอ้ เริ่มจากอันไหนดีเนี่ย โอ้ รู้แล้ว เค้กทับทิม มาตัดเค้กกันเลย มียูนิคอร์นน่ารักน่ารักนั่งอยู่ งั้นก็มาชิมทับทิมกันก่อน โอ้ มันคืออะไร
Hmm.
อืม เยลลี่ไม่เลวนะ แล้วตัวเค้กล่ะ อร่อยมาก งั้นต่อไป เอาเป็นเค้กเพชรแล้วกัน ตัดเค้กกัน ดูวิเศษไปเลย มาลองกันเถอะ ว้าว อร่อยมาก แล้วยูนิคอร์นล่ะ เขาของมัน ก็อร่อยเหมือนกัน ทีนี้ไปที่ก้อนสุดท้าย เค้กมรกตดูสวยงามมากๆ น่าลอง ว้าว อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ นี่แหละที่ฉันต้องการ สุดยอดจริงๆ เค้กมรกตชนะเลิศ เย้ ฉันรู้อยู่แล้วมันจะเป็นเค้กที่อร่อยที่สุด ถ้าเธอชอบวิดีโอของเรา กดไลค์และกด subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บาย